สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูแคนตาลูปสาคูนมสดนะครับ เราก็มีแคนตาลูปนะครับ แล้วก็นมสดนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ สาคูเราก็นี่นะครับ ใช้มากใช้น้อยก็ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ หม้อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็จะเทนมสดลงไปนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใส่นมจืดลงไปนะครับ สักประมาณครึ่งกระป๋องก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ สักประมาณ อันนี้ประมาณร้อยกรัมได้นะครับ เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำตาลละลายก็ใช้ได้นะครับสำหรับนมสดเรานะครับ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของนมสดแล้วก็นมจืดน้ำตาลก็ละลายเข้ากันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปพักไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตั้งน้ำเพื่อเตรียมต้มสาคูต่อนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็นำสาคูลงไปต้มนะครับ ต้มสักประมาณถ้าเตาถ่านก็ประมาณสิบห้านาทีได้ครับ สาคูที่เราต้มไว้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะครับ ค่อยนำไปล้างนะครับ ในส่วนของสาคูครับเราก็จะนำมาล้างสักสองสามน้ำนะครับ ที่เราล้างไว้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะไปใส่กับนมสดนะครับ แคนตาลูปเราก็ใช้ที่ตัดผลไม้นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ม้วนประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของแคนตาลูปเราจะลวกน้ำร้อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อที่เวลาเรานำไปผสมกับนมสดจะได้ไม่มีรสขมนะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำทุกอย่างมาผสมรวมกันนะครับ เราก็จะใส่สาคูลงไปผสมกับนมสดนะครับ ใส่ไปจนหมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแคนตาลูปที่เราลวกน้ำร้อนไว้นะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับแคนตาลูปสาคูนมสดเรานะครับ สาคูแคนตาลูปนมสดเราก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ